คุณหมอวรงค์เลยบอกว่าหยุดสร้างความสับสนให้กับประชาชน ย้อนไปนิดหนึ่งนะคะว่าการต่อสู้ของทนายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาจะสู้อย่างไรจะได้ต่อเนื่องได้ว่าคุณหมอวรงค์เนี่ยก็ได้สรุปมาทั้งหมดเนี่ย7ข้อด้วยกันว่าเอ้ย เราต้องทำความเข้าใจกับเรื่องของคดีไม่อย่างนั้นจะหลง คารมหรือว่าหลงประเด็นนะคะไปกับทนายความได้นะคะคือทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เขาก็บอกว่าเขาจะสู้ต่อเพราะเขามีหลักฐานใหม่ ตอนแรกเราก็เอ๊ะหลักฐานที่ว่าเนี่ยคือหลักฐานอะไร หลักฐานที่ว่าก็คือหลักฐานของการขายข้าวในยุคของคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ คุณภูมิธรรมปัจจุบันเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะแต่ก่อนหน้านั้นคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ ผลงานหนึ่งของคุณภูมิธรรมที่สร้างความฮือฮามากก็คือคุณภูมิธรรมไปโชว์กินข้าว10 ปีข้าวเหลืองๆเนี่ยข้าว10 ปีที่เอามาจากโกดังในโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็บอกนี่ไงมันกินได้โอ้ยกขโยงกันไปเอาสื่อเอาอะไรไปชิมกันนะคะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ถกเถียงกันว่ามันกินได้จริงเหรอมันมีสารพิษมีอะไรตกค้างหรือเปล่ามันน่ากลัวหรือเปล่าก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็พยายามจะตีปี๊บว่าเนี่ยคือข้าวที่กินได้แล้วก็ขายได้ ทนายความของคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่ามีการอ้างตัวเลขการขายข้าวในโกดังโดยอ้างจากราคาที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยขายข้าวในช่วงที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะในราคาถ้าจำไม่ผิดกิโลกรัมละ18 บาทประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหม ข้าวในยุคของคุณภูมิธรรมเก็บมา10 ปียังขายได้ตั้งราคาเท่านี้ ต่างจากยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่เอาข้าวดีเนี่ยไปขายในราคาข้าวเน่า ได้ราคาแค่ 4-5 บาท แล้วเนี่ยคุณลองคิดดูว่าถ้าเราขายข้าวที่มีในโกดังเนี่ยประมาณ 18.9 ล้านตันในราคาที่คุณภูมิธรรมขายเท่ากับจะได้เงินเป็นแสนล้านเอามาหักลบกลบหนี้ กับความผิดของคุณยิ่งลักษณ์ที่ต้องชดใช้เนี่ย เผลอๆคุณยิ่งลักษณ์อาจจะไม่ต้องจ่ายสตางค์จ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียว เขาบอกว่านี่จะเป็นหลักฐานใหม่ที่จะเอาไปยื่นต่อศาล นี่คือแนวทางในการต่อสู้นะคะอ่ะทีนี้มาดูทางคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะบอกว่าหยุดสร้างความสับสนให้กับประชาชน มีทั้งหมดเนี่ย7 ข้อด้วยกันนะคะไล่เลี่ยงกันไปเรื่อยๆนะคะประเด็นแรกคุณหมอวรงค์บอกว่า คุณยิ่งลักษณ์กล่าวว่าต้องมารับภาระหนี้ที่เกิดจากการระบายข้าวของฝ่ายปฏิบัติโดยที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการเหล่านี้ คุณหมอวรงค์ก็แย้งบอกว่า คุณยิ่งลักษณ์อย่าลืมว่าการระบายข้าวเนี่ยเป็นอำนาจเต็มของฝ่ายการเมือง พวกเราก็เตือนคุณในสภาว่ามีการทุจริต เอาหลักฐานต่างๆแคชเชียร์เช็คเส้นทางการเงิน พอคุณรู้คุณก็ไม่สนใจ ยังตอบแค่เพียงว่าช่วยชาวนาเถอะค่ะ คุณยังชี้แจงสื่อว่าระบายข้าว G2G ไปหลายประเทศทั้งๆที่นายกควรจะยับยั้งแต่กลับเพิกเฉย อันนี้ประเด็นคล้ายๆกันกับที่ทนายรณรงค์เมื่อกี้ได้ชี้แจงแล้วก็อธิบายไป ประเด็นที่ 2 คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าศาลฎีกาของนักการเมืองพิพากษาในคดีของดิฉันว่าปล่อยปละละเลยในการบริหารโครงการรับจำนำข้าวเท่านั้น คุณหมอวรงค์บอกไม่จริง ศาลฎีกาของนักการเมืองพิพากษาว่าคุณมีความผิดมาตรา 157 เพราะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตและผิดพรบปปชมาตรา 123/1 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทุจริตไม่ได้แค่ปล่อยปละละเลย ประเด็นที่ 3 คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าการดำเนินนโยบายแบบนี้นั่นคือการจำนำข้าวกลับถูกกล่าวหาว่าทำให้เกิดความเสียหาย ต่อไปใครจะกล้าคิดนโยบายเพื่อช่วยเหลือประชาชน คุณหมอวรงค์ก็โต้แย้งบอกว่าศาลไม่เคยห้ามในการทำนโยบายเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่สำคัญคือห้ามโกง หรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจะนำไปสู่ความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ประเด็นที่ 4 คุณยิ่งลักษณ์บอกว่าการดำเนินโครงการแต่ละขั้นตอนเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานหลายบุคคลหลายบุคลากร มีลำดับขั้นการบังคับบัญชาตามระบบราชการ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่หัวหน้าฝ่ายบริหารจะเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงในรายละเอียดได้ แต่ดิฉันกลับต้องรับผิดชอบกับความเสียหายเพียงลำพัง คุณหมอวรงค์บอกว่าเรื่องจำนำข้าวมีความเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายจริง การทุจริตในขั้นตอนต้นน้ำและกลางน้ำศาลก็ยังบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์มอบหมายให้หน่วยงานอื่นดูแลแล้ว จึงไม่ต้องรับผิดชอบ แต่การระบายข้าวแบบ G2G หลายฝ่ายก็เตือนคุณแต่คุณกลับเพิกเฉย คุณจึงประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง จึงต้องร่วมรับผิดชอบในเรื่องนี้ ประเด็นที่ 5 ค่ะ เรื่องของข้าวในโกดังที่เหลือ 18.9 ล้านตัน ถูกขายในราคาต่ำกว่าที่ควรจะได้รับ คิดเป็นมูลค่าส่วนต่างนับแสนล้านบาท แต่ไม่ปรากฏความคืบหน้าในการตรวจสอบ และหาคนรับผิดชอบไม่ได้จนปัจจุบัน คุณหมอวรงค์ก็โต้แย้งประเด็นนี้ก็บอกว่าคุณต้องยอมรับว่าข้าวที่ถูกขายในคลังนั้น มีข้าวเสื่อมสภาพ ข้าวเหลือง ข้าวขึ้นรา รวมทั้งมีนั่งร้านซุกอยู่ในกองข้าวทำให้เขาต้องขายข้าวเหล่านี้ออกไปในราคาถูก มันเป็นบางส่วน มีหลายส่วนที่เป็นข้าวดีก็ขายออกไปในราคาที่สูง คุณต้องพูดให้ถูกต้อง ใครมีเวลาย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคของคสช.ที่เข้ามาแล้วก็ตรวจข้าวในโกดังคุณจะเห็นเลยว่ามันมีการสร้างนั่งร้านเกิดขึ้นแล้วข้างในมันโบอ่ะ คือกระสอบเนี่ยแปะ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 ไว้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่มีข้าวเลย แต่ว่าถ้ามองจากภายนอกเนี่ยก็จะเห็นว่าอู้ข้าวเต็มโกดังเลยนะคะ แล้วก็กระสอบข้าวเน่าอะไรเต็มไปหมดเลย คือมันก็มีปนๆกันไป มีทั้งข้าวดีแล้วก็ข้าวที่ขายได้กับข้าวที่มัน ขายไม่ได้อะต้องเอาไปขายในราคาที่เป็นเชื้อเพลิงเท่านั้นอะมันก็เลยได้ในราคานั้นนะคะ ส่วนข้าว10 ปีคุณหมอวรงค์บอกว่าส่วนข้าว10 ปีที่ อ้างว่าขายได้ราคาดีเพราะผู้คุณจัดฉากมีการจ้างเอกชนไปแต่งกองใหม่ให้ดูดีใครๆก็รู้เพราะมันมีข้าวเหลือไม่มาก ประเด็นที่ 6 คุณยิ่งลักษณ์กล่าวว่าถ้านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งยังไม่อาจเข้าถึงความยุติธรรมที่แท้จริงก็ไม่มีหลักประกันใดๆสำหรับประชาชน คุณหมอวรงค์ก็โต้แย้งเรื่องนี้บอกว่าความยุติธรรมที่คุณต้องการคืออะไร คือโกงแล้วไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ยอมรับผิดแล้วต้องติดคุก1 ปีแต่ไม่ต้องติดคุกก็ได้ใช่หรือไม่ ให้ไปนอนเล่นที่ชั้น 14 ซึ่งเป็น Royal Suite ก็ได้ใช่หรือไม่ อย่าอ้างประชาชนเขาถูกเอาเปรียบถูกหลอกจากนักการเมืองมาตลอดชีวิตพวกเขาจึงต้องติดคุกจริงไม่มีปัญญาหนีไปต่างประเทศได้ และประเด็นสุดท้ายอันนี้สำคัญนะคะ เรื่องของ ไอ้ตัวเลขที่ขายข้าวนี่แหละค่ะ บอกว่าล่าสุด ทีมงานของคุณยิ่งลักษณ์ออกมามั่วว่าหลังมีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดการที่นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้ค่าสินไหม 10,028 ล้านบาทถ้ามาหักกับข้าวที่ยังเหลือในคลังและเอาไปขายคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายเลยคุณหมอวรงค์บอก นี่พวกคุณต้องไปอ่านคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดให้ดีนะ การที่พูดแบบนี้แสดงว่าไม่ได้อ่านหรือเปล่าเพราะศาลท่านไม่ได้คิดค่าเสียหายนางสาวยิ่งลักษณ์ร่วมกับข้าวที่คงค้างอยู่ในคลังในช่วงนั้นนะคะ ย้อนกลับไปอ่านดีๆค่ะศาลระบุถึงโครงการระบายข้าวแบบ G2G ศาลคิดเฉพาะการที่พวกคุณระบายข้าว G2G ไปให้พรรคพวกในราคาที่ถูกมากซึ่งเป็น G2G เก๊หลายฝ่ายเตือนก็ไม่สนใจราคาข้าวที่ขาย G2G ก็ต่ำกว่าราคาตลาดคิดความเสียหายจากการขาย G2G 4 สัญญาได้ 20,057 ล้านบาทและให้คุณยิ่งลักษณ์ชดใช้ 50% จากยอดนี้ก็คือ 10,028 ล้านบาทส่วนข้าวในคลังจะเสียหายหรือขายเท่าไหร่ศาลปกครองไม่ได้เอามาคิดค่าเสียหาย แล้วบอกว่าอย่ามั่ว นะคะ คือมันมีรายละเอียดเพราะว่า กรณีของคำพิพากษาของศาลเนี่ย ศาลคิด 20,057 ล้านจาก G2G นะคะแต่กลายเป็นว่าเนี่ยมีความพยายามจะเอาตัวเลขการขายข้าวในยุคของข้าวคงเหลือในคลังซึ่งมันคือคนละส่วนกันมันไม่สามารถจะเอามาหักลบกลบหนี้กันได้ เนี่ย คุณหมอวรงค์เลยบอกว่าหยุดสร้างความสับสนแบบมั่วๆได้แล้วและควรเคารพคำตัดสินของศาลและเคารพกฎหมายบ้านเมืองจะได้เดินหน้าต่อไป นี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเรื่องคดีมันอาจจะมีความซับซ้อนนะคะเพราะว่ามันมีหลายคดีอ่ะมันมีหลายคดีโดยเฉพาะไอ้เรื่องจำนำข้าวมีทั้งคดีอาญามีทั้งคดีแพ่ง แล้วก็แบ่งออกไปเป็น G2G เกมอะไรเยอะไปหมดเลยนะคะเป็นเรื่องที่เราต้องค่อยๆทำความเข้าใจคือถ้าเชื่อตามนักการเมืองไปซะหมดเนี่ย และเรารู้ไม่เท่าทันเราจะโดนนักการเมืองหลอกได้ง่ายๆ แล้วสุดท้ายแล้วเลือกตั้งกี่ทีเราก็จะได้นักการเมืองไร้คุณภาพ วนๆกันไปอย่างเงี้ย วนเวียนวนเวียนกันไปแบบเนี้ยและประเทศชาติก็ไม่เจริญก้าวหน้าไปสักทีนะคะเพราะว่าเรายังไม่รู้เท่าทันนักการเมืองเสียทีนะคะแล้วก็โดนหลอกอยู่ร่ำไป